สวัสดีค่ะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.Co.,ltd จำกัดนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เครื่องถ่วงล้อรถยนต์รุ่น 910 นะคะ จะสามารถถ่วงล้อหรือรับน้ำหนักได้เนี่ย 70 กิโลกรัมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางนะคะ 100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของขอบแม็กนะคะ 10-24 นิ้วนะคะ ความกว้างของล้อ 1.5 ถึง 16 นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้า หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถรีบมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะให้พี่ช่างของเรานะคะ มาทำการสอน calibrate ถ่วงล้อยางให้เราได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตัวเครื่องเขาให้อะไรมามั่งนะครับ ตัวเครื่องก็ จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าตัวก้านยกของตัวออโต้ครับ
ค่ะ
นะฮะเขาจะมาให้นะครับ ก็ทำการประกอบได้ครับ เขาจะแยกส่วนมาก็ประกอบชุดนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบชุดซุ้มนะครับ เข้าให้ติดกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองก็จะให้แกนมานะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์เขาจะให้มา3ตัวนะครับ มีตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเล็ก ตัวกลางครับ ก็ใช้ได้ทุกรุ่นเลยครับผม ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีชุดที่ กันรอยแม็กนะครับกันตัวแม็กเป็นรอยนะครับ ชุดนี้ก็จะครอบอยู่ด้านหน้านะครับ ก็นำชุดนี้ออกครับ เปลี่ยนชุดนี้เข้าไปครับ เราจะครอบจากด้านหน้าเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวรับนะครับ ต้องอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
ก็จะเป็นแม็กพิเศษครับ เฉพาะบางรุ่นครับที่ต้องใช้แบบนี้ครับ อันดับแรกเราส่งนะครับ ก็ลูกค้าเขาอยากให้เรา calibrate ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ ขึ้นล้อเลยครับ ล้อไม่ว่าจะเป็น 14 15 16 นะครับ เป็นล้อเปล่าเลยนะครับ ขึ้นมาเลยครับ ติดตั้งเข้าไปครับ แบบนี้ฮะ ตัวรับอยู่ข้างในครับ ขันล็อกให้แน่นครับ เนี่ยแบบนี้ฮะ ขันล็อกให้แน่นครับ หมุนว่าดูตรงหรือเปล่าครับ จากนั้นก็มาที่เครื่องครับ ตั้งค่าล้อครับ อันดับแรกครับ ดึงนะครับ
ด้านข้างวัดนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ9นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวแรก เป็น A นะครับ ให้เป็นเลข9ครับ
อ่า
หยุดมือเลยครับ จากนั้นตัวที่2ครับ สัญลักษณ์เขาชี้มาทั้งสองฝั่งของขอบแม็กนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าวัดหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างของล้อตัวนี้ก็6 ครึ่งนะครับ แล้วก็ป้อนบวกลบชุดที่2เป็น6 ครึ่งครับ แบบนี้ฮะ ตัวที่3นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ เขาจะชี้หาปีกด้านในครับ หรือด้านนอกเนี่ยครับ ก็เขาจะวัดตัวดีเนี่ยคือเป็นขนาดของล้อนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับกี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ขอบ15นิ้วครับ แล้วก็ป้อนชุดที่3เป็น15นิ้วครับ แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ฮะ พอได้ค่าตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเรามาเลือกฟังก์ชันครับ เรา calibrate เราดับไฟไปเลยนะครับแบบนี้ฮะ โอเคก็ทำไมถึงต้องดับไฟเพราะว่าการดับไฟแบบนี้เราจะถ่วงแบบตอกแบบซ้ายขวานะครับ
อืม
อันนี้คือเป็น dynamic ก็คือใช้ตะกั่วตอกซ้ายขวานะครับจะไม่มีตะกั่วแปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
โอเค
พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็กด R นะครับ กับปุ่ม Start พร้อมกันครับหน้าจอเขาจะเปลี่ยนเป็น CAL ทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้ฮะ
อ่า
กดค้างจนไฟมันค้างครับ เสร็จปุ๊บเราก็นำฝาครอบลงครับ สังเกตได้ว่าล้อไม่หมุนใช่ไหมครับกดสตาร์ทหนึ่งทีครับ นี่ฮะ สังเกตครับว่าด้านซ้ายเขาขึ้น100ด้านขวาขึ้น S ใช่ไหมครับ เครื่องเขาบอกให้เรานำตะกั่ว100 กรัมนะครับมาตอกในตำแหน่งซ้ายนะครับด้านซ้ายของล้อนะครับ หมุนไฟให้เต็มครับ หยุดครับ แล้วก็ตำแหน่งบนสุดครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ตีเข้าไปครับ แบบนี้ฮะ ต้องบอกกันว่าตะกั่ว100 กรัมเนี่ยเขาจะให้ไปทุกเครื่องนะครับก็ให้ลูกค้าเก็บไว้ให้ดีด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
พอเราได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บเราก็นำฝาครอบลงครับ ล้อไม่หมุนกดสตาร์ทหนึ่งทีครับ หน้าจอนะครับขึ้น S 100นะครับตอนนี้ล้ออยู่ย้ายฝั่งไปด้านขวาแล้วนะครับเราทำการถอนตะกั่วที่เราต่อไปครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็หมุนไฟให้เต็มครับ หยุดมือครับเบรกไว้ด้วยก็ได้นะครับกันล้อมันเลื่อนนะครับ
มีเท้าเหยียบตรงนี้นะคะคุณลูกค้า
ได้ครับเขามีด้านล่างครับกันล้อเลื่อนครับเหยียบไว้เลยครับเนี่ยฮะเขาจะกันล้อเลื่อนนะครับ
อืม
จากนั้นหมุนไฟให้เต็มนะครับตะกั่ว100 กรัมตอกในตำแหน่งจุดข้างบนสุดครับเหมือนเดิมครับ แบบนี้ฮะ ฝาครอบลงครับ กดสตาร์ทหนึ่งทีครับ พอเขาขึ้น NCAL ครับก็คือเสร็จสิ้นการทำงานแล้วครับผม
ก็คือ calibrate เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเราจะมาดูว่าค่าถ่วงเขาตรงหรือเปล่านะครับกด R หนึ่งทีรีค่าความจำครับ แบบนี้ฮะค่าเดิมเขายังอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็นำถ่วงเลยครับ โอเคครับ สังเกตได้ง่ายๆตอนนี้ก็คือด้านซ้าย5 กรัมนะครับเพราะว่าไม่มีตะกั่วนะครับถ่วงไว้นะครับแต่ด้านขวาขึ้น100 กรัมเพราะว่ามีตะกั่วถ่วงไว้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูหมุนไฟเต็มครับ ถ้าเครื่องปกตินะครับพอหมุนไฟเต็มแล้วตะกั่ว100 กรัมที่เราต่อเมื่อกี้ต้องอยู่ข้างล่างสุดนะครับ แบบนี้ฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
เห็นไหมฮะ
อยู่ด้านล่างค่ะ
ใช่ตะกั่วเขาจะอยู่ข้างล่างสุดครับเพราะว่าน้ำหนักข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นน้ำหนักที่หนักกว่าข้างบนเครื่องเขาเลยฟ้องว่าเราควรถ่วงข้างบนนะครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราจะดูว่า100 กรัมจะหายหรือเปล่าครับเราทำการถ่วงตะกั่วออกครับ โอเคครับแบบนี้เลยฮะ เสร็จปุ๊บนะครับทำการถ่วงอีกทีครับ โอเคครับผม
หายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ตอนนี้ calibrate เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราทำการถ่วงล้อจริงนะครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับติดตั้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องบอกนะว่าล้อยางมันบวมนะครับจะถ่วงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่มีล้อแม็กนะครับส่วนมากเป็นล้อกระทะเหล็กหมดเลยนะครับจะเป็นกระทะเหล็กเปล่าหมดเลยนะครับ
โอเค
โอเคก็เราได้มาหนึ่งล้อแล้วใช่ไหมครับ อันดับแรกเราก็หาอุปกรณ์ครับสังเกตเมื่อกี้ใช้ตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ใช้ตัวเล็กแล้วเพราะว่ารูประคองของเขาเป็นรูเล็กนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ติดตั้งเข้าไปครับหารูหาตัว paper ที่ประคองล้อที่เหมาะสมนะครับใส่เข้าไปนะครับจากนั้นก็ขันตัวล็อกครับเนี่ยฮะ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็ต่อมานะครับ เราก็มาสังเกตนะครับว่า ตัวเครื่องตัวล้อเองเป็นประเภทไหนนะครับดูสังเกตง่ายๆครับว่า ล้อเนี่ยลายแม็กเขาจะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือว่าออฟเขาไม่ลึกนะครับแบบนี้เราจะใช้เป็นอลูหนึ่งนะครับ จะใช้เป็นอลูหนึ่งนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยนะครับผมจะกดตามเลยนะครับกดทีนึงนะครับมันจะเป็นว่า ST นะครับตัวเนี้ยคือเป็นจุดถ่วงจุดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ
อืม
แต่แม็กประเภทนี้นะครับดูตามสัญลักษณ์ครับเขาจะมีสีแดงอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับแปะตำแหน่งซ้ายและแปะตำแหน่งขวานะครับ
อ่าโอเค
ครับผมเพราะว่าลายแม็กของเขาอยู่ด้านนอกสุดนะครับ ครับแต่ถ้าเป็นแม็กออฟลึกนะครับเขาจะใช้เป็นอลูสองครับสังเกตดูว่าสีแดงๆเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับและอยู่ด้านในนะครับแม็กประเภทนี้จะเหมาะแบบนี้ครับ นี่ฮะดูครับ ก้านแม็กของเขานะฮะจะอยู่ด้านกลางๆหน่อยนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะแปะด้านซ้ายนะครับ แล้วก็แปะตรงกลางแบบนี้ฮะ นี่จะใช้เป็นอลูสองนะครับ ส่วนอลูที่สามเนี่ยเขาจะเหมาะกับ เป็นประเภทล้อโฟหน่อยครับก็คือจะเป็นตอกนอกนะครับ
ออกนอกหนึ่ง
ตอกอยู่ด้านนอกครับแล้วก็แปะอยู่ด้านในครับสังเกตสีแดงๆเขาจะตั้งอยู่แต่แม็กโหมดนี้เขาจะไม่ค่อยใช้กันนะครับเพราะว่าหลังๆมา เขาไม่ค่อยให้ตอกกันครับล้อแม็กเป็นรอยนะครับก็เลยส่วนมากจะตัดตรงนี้ไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราตั้งค่าแล้วใช่ไหมครับเราดูประเภทล้อนะครับเนี่ย เราแน่นอนแล้วว่าลายแม็กเขาอยู่ด้านนอกสุดใช่ไหมครับเราก็มาเลือกโหมดเป็นอลูหนึ่งครับ แบบนี้ฮะ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราตั้งค่าล้อครับ ดึงเข้าด้านในครับ 5.5 ครับ แล้วก็ป้อนตัวแรกครับ A ครับระยะห่างจากเครื่องครับ 5.5 แบบนี้ฮะแล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับอันที่สองหน้ากว้างนะครับ ตัวนี้กว้าง8นิ้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้วัดได้ครับเป็นเวอร์เนียครับ
เวอร์เนียนะคะ
นี่ฮะสังเกตดูครับว่าเขาจะอยู่ที่ประมาณเลข8ครับ
อ่าใช่ค่ะ
เราพอได้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ8นิ้ว แบบนี้ครับ อันที่3ขนาดของล้อครับล้อนี้กว้างเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ก็ดูที่ยางได้ครับหรือดูที่ล้อครับ ตัวนี้ก็ขอบ18ครับ R18 นะฮะแล้วก็ป้อนเข้าไปเลยครับตัวที่3ขนาด18นิ้วครับ แบบนี้ครับ พอขั้นตอนตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับเราทำการถ่วงได้เลยครับ
เปิดฝาครอบลงนะคะคุณลูกค้า
เดี๋ยว นะครับเอาตะกั่วเก่าออกแป๊บนึง เอาตะกั่วเก่าแล้วนะครับทำการถ่วงครับ เดี๋ยวเราจะเอา20กรัมนะครับแปะในตำแหน่งด้านซ้ายก่อนนะครับด้านในของล้อนะครับ เอาตะกั่วมาครับ นี่ฮะ แล้วก็เลือกดูเลยครับว่า20กรัมเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็5กรัม10กรัม5กรัมนะครับ แล้วก็มารวมกันได้20กรัมแล้วก็ทำการขีดออกมาแล้ว แบบนี้ฮะ ดึงออกมาครับด้านหลังเป็นกาวครับ ก็หาตำแหน่งครับ ปึ๊บ หมุนครับแล้วก็ทำการถ่วงเข้าไปครับ
แปะเข้าไปด้านในเลยนะคะ
ใช่ครับ แบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น45กรัมนะครับ หมุนไปให้เต็มครับ มาร์กล้อครับหมุนลงมาแปะครับ
ด้านในนะคะ
นี่ครับ ตอนนี้ค่าเขาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการแปะซ้ำอีกรอบนะครับต้องบอกก่อนว่าล้อบวมนะครับยางตัวนี้บวม มีการโยนของยางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราทำการแปะเพิ่มนะครับผมเราทำการแปะเพิ่มนะครับตอนนี้ด้านนี้เขาฟ้องไว้5กรัมนะครับผมจะขออนุญาตขยับตะกั่วนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมขยับตะกั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวการแปะเพิ่มครับ โอเคครับ
คุณลูกค้าที่เข้ามาก็สามารถพูดคุยได้นะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ
โอเคครับต่อมาเดี๋ยวจะขยับเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าหาตำแหน่งที่มันจัวๆได้ครับ บางทีเราไม่ต้องแปะเพิ่มก็ได้ครับเราหาตำแหน่งที่หนักใช่ไหมครับแล้วเราขยับตะกั่วไปหาเขาได้ครับ วันนี้ครับก็ดูง่ายๆนะครับตัวนี้คือเป็น5กับ5แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เราเช็คค่าเศษของเขากดตัว C 1ครั้งครับ แต่ต้องรอเครื่องหยุดก่อนนะครับ
มีเท้าเหยียบด้านล่างนะคะคุณลูกค้า
ได้ครับ เนี่ยปุ่ม C นะครับปุ่ม C เขาจะเป็นเช็คค่าเศษนะครับอย่างกรณีแบบนี้นะครับเราแปะเพิ่มได้นะครับเพราะว่าเรากดไปแล้วตัวเลขเขาเปลี่ยนเป็นเลข6ใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาตกกว่าต่ำกว่า5เราก็ปล่อยได้เลยครับเพราะว่าตะกั่วต่ำกว่า3เราไม่มีจำหน่ายใช่ครับแล้วก็สามารถปล่อยได้เลยแต่ถ้าแบบนี้เราสามารถแปะได้อีก5กรัมนะครับหรือขยับตะกั่วหาน้ำหนักนะครับ
หาตำแหน่งได้
ใช่ครับ ก็แบบนี้แหละครับพอหลังจากที่เราเสร็จล้อเป็นนี้ล้อคันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะขึ้นล้อใหม่ใช่ไหมครับเราทำการเอาตัวนี้ลงไปนะครับเราขึ้นล้อใหม่มาแต่เป็นเบอร์เดียวกันรถคันเดียวกันนะครับเราสามารถกดตัว
ใช่
R ได้1ครั้งครับ เนี่ยเขาจะรีค่าความจำว่าเขาเคยถ่วงไปแล้วนะครับ เขาจะรีค่าความจำเขาถ่วงไปแล้วแล้วเราทำการถ่วงได้เลยครับ
วิธีการดูแลรักษาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดูแลรักษาก็หลีกเลี่ยงความชื้นครับแล้วก็อุณหภูมิควรจะมีถ่ายเทดีนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแผงวงจรนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าอย่างบ้านเรานี่มีค่อนข้างอากาศร้อนมากๆหรือว่าไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับร้อนจัดๆเนี่ยตัวพวก IC พวกนี้เขาจะมีความร้อนได้ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ
อายุการใช้งานของแผงจะมีน้อยลง
อ่าโอเคค่ะ
ครับผมแล้วก็ความชื้นนะครับหลักๆเลยนะครับเพราะว่าพวกเซ็นเซอร์พวกนี้จะความชื้นไม่ได้นะครับ มันจะมีการลงกาวได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ค่าถ่วงอาจจะเพี้ยนได้
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าสำหรับสเปคนะคะวิธีการใช้งานการดูแลรักษานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ